ผ่านไปเมื่อวันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมานะครับ นะก็มีพิธีเสกวัตถุมงคลแต่เขาเสกเป็นการภายในนะครับนะ 4 โมงเย็น นะ 16 นาฬิกา นะพระเดชพระคุณพระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับหรือพระอาจารย์อิฐหรือหลวงพ่ออิฏฐิ นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดจุฬามณีนะสมุทรสงครามนะสืบสายพุทธาคมของหลวงปู่เนื่องท่านได้เมตตานะครับเดินทางมาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญ หลวงพ่อเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะรุ่นความสำเร็จนะครับณมณฑลพิธีวัดทรงธรรมวรวิหารอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นะโดยหลวงพ่ออิฏฐิ์เนี่ยได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อม นะธูปเทียนและดร.ประชาประสบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะสสเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานนี้นะครับนะหลวงพ่ออิฏฐิ์ได้เมตตาเจิมองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ขนาด2 เมตร และได้มีวัตถุมงคลที่เข้าร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ หลายอย่างเหมือนกันนะเหรียญ หลวงพ่อเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วรุ่นความสำเร็จ ครุฑไม้แกะอายุวัฒนมงคล61จำนวน 11,111 ตน นะ3ท้าวเวสสุวรรณไม้แกะ4ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงจำนวน 5,000 องค์5ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณรุ่นกตัญญูบูชาครูวัดจุฬามณีผ้ายันรุ่นนี้2เกจิอาจารย์2สายน้ำลุ่มน้ำแม่กลองและลุ่มน้ำเจ้าพระยา 6เหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่น วาสนาบารมี นะครับนี่คือวัตถุมงคลที่เข้าร่วมพิธี นะก็นะพระอาจารย์อิฐปลุกเสกนะหลวง นะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะก็ปลุกเสกด้วยรุ่นนี้นะพอดีว่าเขาส่งมาให้ ผมด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะขอบคุณ นะคุณเด่นกิรตินะมาดูกันหน่อยนะครับมาดูผมโชว์ไปแล้วเมื่อช่วงนะเมื่อช่วงกลางวันนะตอนเย็นถ้าใครยังไม่เห็นนะครับนะพอดีว่ามีเนื้อหาที่นะที่มีรายละเอียดเข้ามาด้วย เขาแช่น้ำมันหอมหอมมากนะหอมมากเนี่ยครับเป็นไม้ นะเป็นครุฑไม้นะของเจ้าคุณหมูฮะเจ้าคุณหมูนะเมื่อเช้าผมบอกว่าเขาทำเท่าไหร่เนี่ยนะผมไม่รู้แต่ว่าผมดูเลขเมื่อเช้ายังไม่รู้นะครับว่าทำเท่าไหร่แต่พอมาดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับ น้ำไม้แกะเนี่ยครุฑไม้แกะเขาสร้าง 1111นะพอมาดูนะมาดูตัวเลขนะตัวเลขเนี่ยผมว่าแล้ว ทำไมถึงตัวเลขถึงเยอะ เขาใช้การยิงเลเซอร์นะฮะใช้การยิงเลเซอร์นะครับองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ 10,000 นะ648นะ 10,648 เขาทำ 11,111 นะครับอันนี้ 10,000 นะ648เนี่ย นะนี่ฮะ นี่ นะถ้าจะตอกนะถ้าจะตอกเขาเป็นไม้เนี่ยตอกลำบากนะตอกโค้ดลำบากนะฮะเป็นไม้แบบนี้แล้วก็บางนะโอกาสตอกโค้ดลงไปเนี่ยอาจจะทำให้ไม้ฉีกขาดได้ก็เลยนะยิงเลเซอร์จะดีกว่าแล้วจำนวนก็เยอะนะยิงเลเซอร์นะยิงเลเซอร์เขาก็ยิงเลเซอร์แล้วก็สวย หอม นะหอมสวยนะครุฑ นะอาจจะถามว่าเอาอยากได้จะทำยังไงนะก็ต้องไปที่เจ้าคุณหมูนั่นแหละนะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว ท่านอยู่ที่ วัดทรงธรรมวรวิหารอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ถ้าใครไปตลาดพระประแดงได้นะครับ นะท่านก็จะนะจะ ไปวัดนี้ได้วัดนี้ใหญ่วัดทรงธรรมอ่ะสมัยเมื่อก่อนพระประแดงเขาจะลงมาเขาจะมีเรือเขาเรียกว่าเรือขนานยนต์ที่นะที่ผ่านแม่น้ำเนี่ยนะครับลดลงได้เมื่อก่อนเขาเอารถลงนะเดี๋ยวนี้มันมีสะพานนะสะพาน ข้ามแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่จะข้ามมาฝั่งพระประแดงเนี่ยจะต้องเรือลงเรือขนานยนต์นะมีรถลงมีนะมีมอเตอร์ไซค์ลงสมัยผมมาจากบางแสนใหม่ๆเนี่ยมาจากชลบุรีใหม่ๆมาอยู่กรุงเทพผมมาอยู่ที่เนี่ยฮะพระประแดง นะผมมาอยู่ที่พระประแดงเนี่ย นะตอนนั้นเนี่ยข้ามเรือมาผมเนี่ยโหพอลงเรือผมตื่นเต้นมากนะเพราะไม่เคยลงเรือแบบนี้ นะเอารถลงอ่ะ เอารถลงเรือนะครับเรือขนานยนต์อ่ะนะแล้วก็นะบางคนก็ไม่ยอมนั่งในรถนะบางคนก็ออกมายืนข้างนอกนะแล้วนั่งในรถก็มีนะครับแล้วข้ามฟากไปเดี๋ยวนี้เขามีสะพานมีอะไรเนี่ย นะสะพานภูมิพลนะสะพานข้ามสบายเดี๋ยวนี้นะครับท่านก็ข้ามกันได้อะไรได้นะครับแล้วก็มาพระประแดง สมัยเมื่อก่อนพระประแดงรถติดมากนะครับเพราะเรือเนี่ยฝ่าจะลงนี่รถจะติดเดี๋ยวนี้รถโล่งหน่อยนะไม่ติดเหมือนสมัยเมื่อก่อนนะครับแล้วก็ไปที่นะไปที่วัดได้เข้าไปกราบขอพร นะฮะเจ้าคุณหมู วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดสายมอญ นะเจ้าคุณหมูเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ ที่ท่าน สร้างวัตถุมงคลเนี่ยส่วนใหญ่ท่านแจกฮะ ท่านแจกท่านใจดีมากองค์นี้ นะองค์นี้ใจดีมากแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็รู้ว่าท่านใจดีน่ะก็สร้างวัตถุมงคลนะมาถวายท่านและให้ท่านเสกแล้วก็แจกท่านก็แจกหมดผ้ายงผ้ายันก็แจกนะคุดก็แจกท้าวเวสสุวรรณก็แจกชูชกก็แจกชูชกเนี่ยนะเท่าที่ผ่านมาท่านเคยบอกกับสื่อนะครับว่าที่แจกมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นล้านตนแล้ว นะชูชกเนี่ยที่แจกออกไปนะฮะ นะแจกออกไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นท่านชอบแจกองค์นี้ นะท่านมีความพิเศษนะครับท่านมีเขี้ยวอยู่บนเพดานปากสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าเขี้ยวแก้วเขี้ยวแก้วนะครับแล้วบอกมีจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าท่านทนการเรียกร้องไม่ไหวท่านก็อ้าให้ดูฮะก็มีเขี้ยวอยู่บนเพดานปากนะก็นะเขาเรียกว่าเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ แล้วนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปหาท่านท่านใจดีนะไปหาเนี่ยท่านแจกนะแจกวัตถุมงคลแจกผ้ายันนะแล้วองค์นี้เนี่ย องค์นี้ท่านเรื่องงาน นะช่วยเหลือสังคมท่านเต็มที่นะ ท่านเป็นเจ้าวาดก็จริงนะ ท่านออกนะออกเยี่ยม นะผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยหรือชาวบ้านที่เดินเหินไม่ไหวเนี่ยที่อายุมากๆท่านไปถึงบ้านเลยนะเอาของไปมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะถุงยังชีพอะไรเนี่ยท่านเอาไปให้ถึงที่บ้านเลยนะองค์นี้ แล้วเวลาที่ด้านใครบริจาคอะไรมาอย่างข้าวสารอะไรเนี่ยบริจาคมาให้ท่านเนี่ยท่านไม่ให้นะ ถ้าท่านทำเองได้ท่านจะทำนะท่านไม่ให้เด็กวัดในการแบกนะท่านช่วยแบกเลยนะอย่างข้าวสารถุงเนี่ยท่านแบกที 3-4 ถุงนะท่านแบกเองนะนี่ระดับเจ้าวาดนะ เจ้าอาวาสเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเฟืองตัวใหญ่ ท่านสังเกตไหมแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยถ้าเจ้าอาวาสเนี่ยนะทำเนี่ย นะ ลูกวัดจะทำทั้งหมดเลย เพราะเจ้าวาดเนี่ยเป็นเฟืองตัวใหญ่เป็นเฟืองที่ถ้าเจ้าวาดหมุนเนี่ยนะพระลูกวัดจะหมุนติ้วเลยเพราะว่าพระลูกวัดเป็นเฟืองเล็ก นะเฟืองใหญ่หมุนเฟืองเล็กก็ต้องหมุนติ้วเลยอะนะเพราะว่านะเกลียวมันขบกันอยู่ไงนะเกลียวขบกันอยู่เวลาเฟืองใหญ่หมุนเฟืองเล็กก็ต้องหมุนติ้วเลยนะแต่ว่าบางวัดเนี่ย นะเฟืองใหญ่ไม่หมุนน่ะเฟืองเล็กก็เลยไม่หมุน นะแต่อย่างนี้เนี่ยท่านทำนะครับท่านทำโอ้โหท่านพัฒนานะเนี่ยเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วถ้ามีโอกาสก็ไปกราบนมัสการขอพรท่านได้นะครับเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะนอกจาก ครุฑแล้วนะครับที่เป็นไม้แกะเนี่ยก็ยังมีนะยังมีท้าวเวสสุวรรณนี่แบบนี้เห็นไหม นะท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นเนื้อผง นะเป็นเนื้อผง ก็นะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยฮะขนาดเขื่องนิดนึงก็สวยนะฮะนี่ท้าวเวสสุวรรณ นะฮะท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ก็ถ้าลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์สมเด็จนะเท่าแบบพระสมเด็จแต่พระสมเด็จนี่จะสมเด็จขนาดใหญ่นิดนึง นะขนาดเนี้ยเท่าน่าจะเท่ากับสมเด็จไผ่ของหลวงพ่อมาลัยอ่ะนะจะขนาดเนี้ยสมเด็จไผ่ของหลวงพ่อมาลัยก็จะขนาดนี้ อันนี้เป็นท้าวเวสนะคนเห็นก็อยากได้นะอย่างเนี้ยท้าวเวสอ่ะนะท้าวเวสถ้าเป็นขนาดยืนแล้วขนาดใหญ่อย่างเงี้ยคนจะชอบ นะนี่ นะท้าวเวสสุวรรณนะครับของ นะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะวันนี้เราก็มีโอกาสได้นำเรื่องราวของเจ้าคุณหมูนะมาพูดให้ท่านฟังหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักนะเจ้าคุณหมูบ้างแล้วนะครับ